มันเป็นคำชมนะครับมันเป็นคำชม
หาว่ากำอูขิงดีกว่าสินค้านะ
TKD Enduro Thailand แน่นอน
หาเท่าไปเห็นแล้ว
สุดยอดมันสุดยอดมากๆ อาจารย์บอกมันสุดยอดมากๆไอ้ต้อม ไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ รถเดิมๆเนี่ยครับแรงบิดเท่าเดิมนะครับปริมาตรเท่าเดิมเราทำนะครับอุปกรณ์เข้าไปคือท่อสูบนะครับรีดแรงบิด เนี่ยครับอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับนี่ดู ท่านขี่แข็งได้กันแล้วกันแล้วครับ ผมมั่นใจว่าอาจารย์ เฉลิมชัยต้องบอกว่าหิงแปงต่อฮากำแน่ๆเลยครับ รถคันนี้นะครับนาดบาบาคาร์ฟเนี่ยทำการทดสอบเป็นรถป้ายแดงนะครับเราไปเบิกมาจากบริษัทแสงชัยมาวันศุกร์ นะครับหลังจากทำอุปกรณ์เข้าไปแล้วเราเอารถมาจังหวัดเชียงรายนะครับมางานแข่ง
รถแหงว่ะ
รถเดิม รถเดิมเลยครับอาจารย์
รถแหง
นี่ อุ้ยนอไอ้กัมเตอร์โปรเจกต์
อะไรโฆษณาสินค้า
ปะบอกว่าคนเมือง
นี่ก็โม่ปะ
ปะบอกว่าคนเมืองขี้โม้
ขี้โม้
อย่ามันสุดยอดมาก
โม่แล้วได้ดีป่ะโม่แล้วได้ดีป่ะ
ฟังไว้นะฟังไว้โม้ต้องมีสาระอย่าโม้ไปเรื่อย โม้ต้องมีสาระอย่าโม้ไปเรื่อยไม่ก็อาจารย์ไม่ก็ครับ
เอ้คิงโม่ขายแดกกัน
มันเป็นคำชมนะครับมันเป็นคำชม
หาว่ากำอูขิงดีกว่าสินค้านะ
TKD Enduro Thailand แน่นอนนะเว้ย
ราคาหม้อมันดีกว่าสินค้านะไอ้งัวมันสุดยอดเลย
โม้ระดับประเทศ
TKD Enduro Thailand.